กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิ ครั้งที่สิบสี่ รหัสเพียร ห้า สาม แปด หนึ่ง บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัต ทโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตาภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัจจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตโนปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควันโตสันติเกปัญจคาถาภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโส สัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุอัตตระหิภควันโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกา เทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยป วานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตละภิกขโวสมา ทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะ เนตานิคะเหตวาอินทิยานิรคันติ ปันทิตาติอัทโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุรันตาสูสูนาคติอัทโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นเตคามิสันติอปรายะปุสมิงปหายะมนุสัง เทหังเทวกายัง ปะริปูเรสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขุภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวสันภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอา ขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกัง นะ มะนะสิกโรธะภา สิสามีติเอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถะภุมมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัมภรังป หิตัตตาสมาหิตาปุถุ สีหาวะลัสสีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะ นะสาสุทธาวิปัสสันนะมา มนาวิลาภิญโญปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะ ทัสนังอัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอทะสัต ตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสพังพุตาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหัง ขิตตยัสสามิคีราหิอนุปุพโสตัสสะสหัสสาวว ยักขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง อิจเจโตโสรัสสะสสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง กุมพิโรราชาไคโกเวปูรัสสะนิเวสนัง พินโยนังสสะสหัสสังยขานัง ยะปะยิปุราสติ กุมพิโรราชาไคโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูโหต ตัปปสาสติ กุพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินภอินทมาลามหาพลา อิ อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง ปัจฉิมมัญจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโรต ตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิมเม นะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธันรมานาอทังสุวานีกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวิญญาณิกาสถา มายากุเรนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะ ปานาโทโอปมัญโยจะทวสุโตจะมาสลิ จิตตาเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชูภิ โมทมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวลัง อาถาคูนาคา นาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพะลัสสะตราอา คู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคา ยะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สมิติง วนัง เยนาคราเช สหสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิวิสูทจักโข วิหายสาเต วนะมัชฌะปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัฏหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภารโตวาสวัสเส เต อิทธิมันโตยสันสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะ เวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภลิปุตตานังสัพเพเวโรจะมามกา ไส สันในหิวาภลิงเสนัง ราหุพันธมุปมา ปะขมุง สมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตถวันิโย อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวโนยสันสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวลัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะ ทุเวย มา จันทูปทูสิกาเทวาจะ จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตวา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทว ลาหกา วสูนังวสโวเศโธสักโกปาคะปุริท ทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวลัง อาถาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุยเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวลัง สัมมนามหาสัมมนามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอารุณาอาคูเวคะนสาสห โอทาตะไคหา ปาโมกขา อาคู เทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสาวกาจะยสันสิโน ธนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสังสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิพานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโนยสันสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เจอเลย ทัสเสเถเทวกานิกาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทะ ทิสาสห ปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะ มะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทวังอาสิ ตาติตัง สุพัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพัมมะโลกานังสพัมสมหาพัมมะพิติรติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโส ทัสเสเตทัสเสถะอิสราอาคูปัจ เจกวะสวัตติโน เตสัญจะ มัชชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยัง อาถะคันหถะพันธถะราเคนะพันธวัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุน มุจจิตตะโกจินัง อิทธิตัถะ มหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตละหาหัจจะสรังกตวนะเพ ระวัง ยถาปเวสุโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก สทาโส ปัจจุทาวัตติสังกุโท อะสยังสเว ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มะระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปกามุงเนสังโรปัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ